ตัซยีนุลกุรอาน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พบกันนะครับช่วงที่2ของรายการตัซยีนุลกุรอาน เป็นรายการที่จะมาฝึกฝนในเรื่องของการอ่านอัลกุรอานให้เกิดความถูกต้องและชัดเจนนะครับ ในช่วงที่2นะครับเราก็มาดูในเรื่อง ในซูเราะห์ที่2ของอัลกุรอานนะครับนั่นก็คือซูเราะห์อัลบากอเราะห์นะครับ ให้พี่น้อง ที่อยู่ทางบ้านที่กำลังรับชมอยู่นะครับเปิดซูเราะห์ที่2นะครับนั่นก็คือซูเราะห์อัลบากอเราะห์นะครับ ถัดจากซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ เรา มาเข้า เนื้อหาของเรากันเลยนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون นะครับเรามา อ่าน แค่5อายะห์ก่อนนะครับ พร้อมกับเรามาศึกษาในเรื่องของตัจวีดนะครับเพื่อให้เรานั้นอ่านได้ เกิดความถูกต้องและชัดเจนมากขึ้นนะครับ เรามาดูอายะห์ที่1นะครับอาลิฟลามีมนะครับ อาลิฟลามีมนะครับคือมัด ลาซิมฮารฟีมุซักกัลมัดลาซิมุลฮารฟีมุซักกัลนะครับ ก็ มัดนี้นะครับให้อ่านครับ อ่านทีละตัวเลยนะครับอาลิฟคืออาลิฟเลยนะครับลามคือลามมีมคือมีมนะครับดังนั้นเมื่อเราอ่านแล้วนะครับแน่นอนจะมีการ ชัดดะมันจะมีการหน่วงนะครับตรงมีมนะครับ ให้อ่านว่า ตัวที่มีหลังคานะครับสังเกตดีๆนะครับให้อ่าน6ฮารอกะนะครับ6ฮารอกะ พอถึงมีมนะครับให้หน่วง2ฮารอกะแล้วก็มีมมีหลังคานะครับผมจะเรียกว่าหลังคานะครับ ให้อ่านว่า อาลิฟ ไม่มีฮารอกะนะครับอาลิฟลาม แล้วก็หน่วงสอง ลาม มีมนะครับ มีมตัวนี้นะครับคือเรียกฮุรุฟเดิมของมันไปเลยนะครับอาลิฟคืออาลิฟเลยนะครับอาลิฟลามฟาเรียกว่าอาลิฟ ตัวลามก็ลามอาลิฟมีมอ่านว่าลามนะครับมีมมีมยะมีมอ่านว่ามีมนะครับปิดปาก ครับอ่านเป็นฮุรุฟเดิมของมันไปเลยนะครับดังนั้นวิธีอ่านก็ยาวนะครับตัวที่มีหลังคาอ่านยาว5นะครับตัวที่ไม่มี สัญลักษณ์อะไรเลยก็ ไม่มีฮารอกะนะครับ อายะที่สองนะครับซาตัวซัลนะครับซา ตัวซัลให้อ่าน นะครับกัดปลายลิ้นเล็กน้อยนะครับซา พร้อมกับ เสียงของมันนั้นให้เหมือนเสียงผึ้งนะครับเสียงผึ้งบิน นะครับ หรือให้เสียงสั่นนั่นเองนะครับ มันไม่เหมือนตัวซานะครับสังเกตดีๆนะครับตัวซาก็จะคล้ายกันนะครับตัวซานะครับกัดปลายลิ้นด้วยเช่นกันนะครับซา ซาตัวซาเสียงจะสั่นนะครับหรือเหมือนกับ ผึ้งบินนะครับ ซาเสียงมันจะเบาหน่อยนะครับ ซาลิกัลตัวกาฟนะครับให้พ่นลมเล็กน้อยนะครับไม่เหมือนกับ กอไก่นะครับให้อ่านพ่นลมเล็กน้อยนะครับกะ กะ ซาลิกัลกิตาบ ตะตัวจัลตัวตะเช่นกันนะครับให้อ่าน จะ พ่นลมนะครับ ذلك الكتاب لا ريب فيه ريب فيه พี่น้องจะสังเกตนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์3จุดอยู่2ที่ด้วยกันนะครับนั่นเรียกว่าสัญลักษณ์ วะกฟุลมุอานิกะห์นะครับวะกฟุลมุอานิกะห์ นี่ก็คือให้พี่น้องสามารถที่จะเลือกหยุดที่ไหนที่ใดสักแห่งก็ได้นะครับเช่น ถ้าพี่น้องจะหยุด ที่แรกนะครับ ที่ที่สองก็วัสเลยนะครับเช่น ذلك الكتاب لا ريب หรือจะหยุดที่สองนะครับสถานที่ที่สองนะครับ จะอ่านว่า ذلك الكتاب لا ريب فيه ได้เลยนะครับ ต่อเลยนะครับ هدى للمتقين ฮุดะ ตัวฮานะครับจะอยู่ ฮานะครับจะอ่านเสียงใหญ่หน่อยนะครับตัวฮามันจะอยู่ตรง ท้ายสุดของคอนะครับ ส่วนล่างของคอนะครับอ่านว่าฮาฮูนะครับฮู ฮุดัลลิลมุตตะกีนดัล จะสังเกตว่า ตันวีนนะครับตันวีนมันจะเฉียงนะครับดังนั้นเมื่อเจอตันวีนเฉียงนะครับสังเกตได้เลยว่าหลังจากนั้นจะมีการ อิดกอมหรือกุนนะนะครับ จะมีการกุนนะนะครับแต่ถ้า ตันวีนนั้น ตรงนะครับไม่มีเฉียงแสดงว่าตัวนั้นจะอ่านอิซฮาร์นะอิซฮาร์ในที่นี้แปลว่าอ่านชัดนูนชัดตันวีนชัดนะครับ ฮุดะ ฮุดัลลิลมุตตะกีนตัวดัลตรงนี้ให้อ่านว่าดัลนะครับเป็นฮุกุม อิดกอมบิลากุนนะควบแต่ไม่มีการหน่วงใดๆนะครับ ควบไม่มีการหน่วงนะครับอ่านว่าฮุดัลลิลมุตตะกีน นะครับ อายะห์ที่3เลยนะครับ อัลลซีอัลลซีตัวซาลได้อ่านได้สอนไปแล้วนะครับอัลลซีนะยุมินูยุมินูนะครับ ยุมินูนบิลฆอยบิวะยุกีมูนัศศอลาห์ วะยุกีมูนัศศอลาห์นัศ นัศนะครับจะเห็นได้ว่าจะมี อิดกอมชัมซียะห์นะครับควบนะครับควบไปเลยนัส วะยุกีมูนัศศอลาห์นะครับ อ่านว่าศอลาห์ถ้าจะวักก็ ทำให้ตัวตะมารบุตอนั้น เป็นสุกูนนะครับนัศศอลาห์ วะมิมมารซักนาฮุมยุนฟิกูนวะมิมมานะครับ จะสังเกตว่ามีชัดดะห์ อยู่บนมีมนะครับนั่นคือฮุกุมวาจิบุลกุนนะห์นะครับจำเป็นที่เรานั้นจะต้อง อ่านหน่วงสองฮารอกะนะครับปิดปากนะครับเพราะว่าฐานเสียงของมีมนั้นเกิดมาจากริมฝีปากนะครับวิธีอ่านก็ปิดปากให้สนิทไปเลยนะครับมิม มิมมารซัก นะครับตัวซาตัวไซนะครับตัวไซให้อ่าน หนักเลยนะครับให้อ่านให้หนักนะไม่เหมือนมันต่างกับตัวซานะครับตัวซาตัวซา ตัวซาซาไม่เหมือนกันนะครับถึงแม้มันจะมีเสียงสั่นเหมือนกันนะครับสีฟัดมันจะคล้ายกันแต่การอ่านออกเสียงนั้นมันจะมีหนัก นะครับแล้วก็เบาสำหรับตัวไซตัวนี้นะครับให้อ่านให้หนักเลยนะครับซาพร้อมกัดฟันนะครับกัดฟันซารซักนาฮุมยุนฟิกูน ซัก ตัวกอฟนะครับ ตรงนี้เป็นกอลกอละนะครับกอลกอละมีสอง ประเภทด้วยกันนะครับบางอุลามะแบ่งเป็น3นะครับ กอลกอละกุบรอแล้วก็วุสตอแล้วก็ซุกรอนะครับบางอุลามะแบ่งแค่2นะครับ กุบรอกับซุกรอนะครับดังนั้นตรงนี้นะครับถือว่าเป็นกอลกอละ ซุกรอเล็กนะครับอ่านไม่ต้อง เสียงไม่ต้องก้องมากนะครับไม่ต้องสะท้อนมากนะครับอ่านเพียงแค่รอซัก รอซักนาฮุมยุนฟิกูน ยุนฟิกูนนะครับนูนตายนะครับตรงนี้จะมีนูนตายเจอกับ ฟานะครับ ให้อ่านหน่วงเสียงนะครับ หน่วงเสียงขึ้นจมูกนะครับสองฮารอกะ หน่วงสองฮารอกะนะครับ อ่านว่ายุง ยุงกึ่งงองูนะครับไม่เหมือนกับงองูนะครับแม่กง มันจะคล้ายกับแม่กงนะครับถ้าเราอ่านว่าแม่กงนี่ผิดเลยนะครับห้ามอ่านว่ายุง มันจะคล้ายกับงองูนั่นแหละ แต่อ่านว่ายุง ขึ้นจมูกนะครับยุง ฟิกูน หุกกลมตรงนี้คืออิคฟาฮากีกีนะครับอิคฟาฮากีกี ยุง ฟี ยุงฟิกูน กอฟนะครับให้เรานั้นผ่องเสียงนะครับผ่องเสียง อายะถัดไปนะครับ อายะที่4นะครับ วัลลซีนยุมินูนบิมา วัลลซี วัลลซีตัวซาลนะครับตัวซาลให้อ่านเบานะครับ ซี ซี ซีนะครับเหมือนผึ้งบินนะครับเสียงจะสั่นเล็กน้อยไม่เยอะมากนะครับ ซี ซีนะครับตัวซี ให้กัดปลายลิ้นเล็กน้อยนะครับซี ซีอย่ากัดเยอะไปนะครับ วัลลซีนยุมินูนบิมา บิมาตรงนี้นะครับจะเป็น มัดจาอิซนะครับเป็นมัดจาอิซ มัดจาอิซ มุนฟาซิลนะครับหรือจะเรียกว่ามัดมุนฟาซิลก็ได้นะครับมัดจาอิซหรือมัดมุนฟาซิลนะครับ มันจะยาวนะครับเพราะ ตัวมัดตัวมีมนั้นไปเจอกับฮัมซะห์นะครับ แล้วก็จะมีหลังคาอยู่ข้างบนนะครับตัวมัดไปเจอกับฮัมซะห์ดังนั้นอ่านยาวนะครับอ่านยาว พี่น้องสามารถอ่านยาวได้2ฮารอกะห์ หรือจะอ่าน4หรือ5ก็ได้นะครับ หรือ3ก็ได้นะครับ ถ้าพี่น้องอ่าน ยาว2นะครับที่อื่นๆพี่น้องก็ต้องใช้มาตรฐานเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับใช้2ทั้งหมดเลยพี่น้องไม่สามารถที่จะอ่านตรงนี้4ตรงนี้6ตรงนี้5ตรงนี้3ตรงนี้ก็ว่าไปนะครับพี่น้องไม่สามารถที่จะอ่านแบบนั้นได้นะครับพี่น้องถ้าเลือกที่จะอ่าน2พี่น้องก็อ่าน2ตลอดนะครับอ่าน2ตลอดเลยนะครับ ดังนั้นผมจะเลือกอ่าน5ฮารอกะห์นะครับ บิมา อุนซิลอิลัยกะวะมา อุนซิ ตรงนี้ก็จะเป็นฮุกุมอิคฟาฮะกีกีนะครับเป็นอิคฟาฮะกีกี ฮุกุมนี้นะครับจะอ่านหน่วงเสียงนะครับพร้อมกับขึ้นจมูกนะครับหน่วง2ฮารอกะห์นะครับอ่านว่าอุนซิละนะ อุนซิละอิลัยกะวะมา วะมา วะมาตรงนี้ก็จะเป็นมัดจาอิซด้วยเช่นกันนะครับสังเกตเห็นได้ว่าจะมีฮัมซะห์นะถัดจากฮารอกะห์นะครับ ให้อ่านยาว เหมือนที่ได้กล่าวไว้เมื่อกี้นะครับว่าอ่านยาว2 3 4 5ได้นะครับไม่เกิน5วะมา อุนซิลมิน กับลิก กอบ กอบนะครับตัวกอฟจะผ่องเสียงนะครับมิงก่อนนะครับพี่น้องดูตัวมิง นูนตายเจอกอฟเช่นกันนะครับเป็น อิคฟาฮะกิกีนะครับมี ฮุรูฟทั้งหมดอักษรทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด15ตัวดังนี้นะครับ ซาตุจซาซัดดะกะฟาซิกดอตซินชัซดานะครับพี่น้องสามารถดูได้เลยนะครับ เรามาดู อัลกุรอานของเราต่อนะครับ เมื่อเจอทุกตัวนะครับพี่น้องต้องจำเลยนะครับว่าอิคฟานั้นมี15ตัวนะครับเมื่อเจอทุก15ตัวนั้นพี่น้องจะต้องขึ้นจมูกพร้อมกับหน่วงเสียง2ฮารอกะนะครับ มิวกอบ ตรงนี้ก็จะเจอบานะครับบาตรงนี้นะครับให้พี่น้องอ่าน สะท้อนเสียงนะครับกอบกอบ ถือว่าเป็นกอลกอละซุกรอนะครับกอลกอละที่สะท้อนเสียงไม่เยอะมากนะครับ قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون ตรงนี้ไม่มีอะไรยากนะครับ ยูกินูนยูก็ จะยาว2ฮารอกะนะครับเป็นมัตตอบีอีนะครับฮารฟี ยาวด้วยกับ ฮุรุฟฮารฟุนอิลละนะครับ ยาว2นะครับ อุลา อิกะอะลาอุลา เราจะเห็นว่าวาวตรงนั้นนะครับ มี อะไรนะอักษรมีสัญลักษณ์กลมนะครับตรงนี้จะอ่าน ไม่อ่านฮารอกะของมันนะครับเขาใส่ไว้เฉยๆนะครับ อุลา อิกะอุลาตรงนี้นะครับอุลาให้ยาว5นะครับไม่เกิน5ฮารอกะนะครับ มันคือมัดลาซิมนะครับมัดลาซิมตรงนี้พี่น้องจะต้องอ่านยาวไม่เกิน5ฮารอกะนะครับมัดลาซิมหรือจะเรียกอีกมัดหนึ่งคือมัดวาจิบนะครับหรือจะเรียกอีกมัดหนึ่งว่า มัดมุตตะซิลนะครับเป็นมัดที่ยาวภายในตัวภายในคำของมันไปเลยนะครับ นั่นก็คือ ฮัมซะห์อยู่ภายในตัวของมันนะครับ ให้อ่านว่าอุลา อิกะนะครับอุลามานะครับได้ออกทัศนะนะครับว่าตรงนี้ วาจิบจะต้องอ่านยาวนะครับถ้าอ่านสั้น ถือว่าบาปนะครับท่านเชคอุซัยมีนก็ได้กล่าวเช่นนั้นด้วยเช่นกันนะครับว่าให้อ่านยาว5นะครับ อุลาอิกะอะลาฮุดัม มิรร็อบบิฮิม ฮุดัม มิรร็อบบิฮิมจะสังเกตได้ว่าตันวีนะครับอยู่บนดัล เจอกับมีมนะครับ ซึ่งเป็นฮุกุม อิดกอมมะอัลกุนนะห์นะครับอิดกอมมะอัลกุนนะห์ให้พี่น้องนะครับอ่านหน่วงเสียง2ฮารอกะนะครับพร้อมกับควบไปเลยนะครับไม่ต้องอ่านว่าดันนะครับอ่านว่าดำไปเลยนะครับปิดปากให้สนิทดำ มิร็อบบิฮิม หลังจากนั้นจะเจอ นูนนะครับเจอเราะนูนตายเจอเราะนะครับให้อ่านว่ามิรควบนะครับแล้วก็ไม่ต้องหน่วงนะครับมันคือฮุกมอิดกอมบิลากุนนะ อิดกอมบิลากุนนะนะครับ พี่น้องไม่ต้องหน่วงนะครับตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องอ่านเสียงนูนชัดเจนด้วยนะครับให้อ่านควบไปเลยมิรร็อบบิฮิม วะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน อุลาอิกะนะครับก็เสมือนกับอายะที่ ข้างต้นนะครับอายะเดียวกันนั่นแหละนะครับอายะข้างต้น ต้นอายะนะครับอ่านว่าอุลาอิกะยาวไม่เกิน5ฮารอกะนะครับฮุมุลมุฟลิฮูน ก่อนที่จะหมดเวลานะครับเราก็จะมาอ่าน อีกรอบหนึ่งนะครับให้พี่น้องที่กำลังรับชมอยู่นะครับอ่านตามผมนะครับพร้อมกันเลยนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากมีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ หากพี่น้องต้องการที่จะเสริมในเรื่องของการสอนหรือต้องการที่จะคอมเมนต์ประการใดพี่น้องก็สามารถที่จะคอมเมนต์ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์